เพราะฉะนั้นภาษาเนี่ยภาษาจีนก็คือมีโครงสร้างไปอยู่แบบเส้นตรงแบบนี้แหละ แบบนี้แหละแบบเส้นตรงแบบนี้แหละนะเส้นตรงแบบนี้ก็คือมีประธานกริยากรรมเป็นตัวหลัก ก็เหมือนภาษาไทยนะ我爱你ฉันรักเธอ我ก็คือประธาน爱ก็คือกริยา你ก็คือกรรมโอเคก็เหมือนกับพี่ชายรักน้องสาวก็คือ哥哥爱妹妹哥哥ก็คือพี่ชาย爱ก็คือรัก妹妹ก็คือน้องสาว哥哥爱妹妹ก็คือพี่ชายรักน้องสาวแต่ตัวขยายล่ะพี่ชายใครน้องสาวใครพี่ชายฉันน้องสาวเธอ我哥哥爱ภาษาจีนก็我คือฉันก็คือพี่ชายฉันภาษาจีนพูดว่ายังไงฉันพี่ชายน้องสาวเธอน้องสาวเธอภาษาจีนพูดยังไงก็พูดว่าเธอน้องสาวมันจะสั้นเพราะฉะนั้นภาษาจีนจะพูดว่าฉันพี่ชายเธอนี่ขยายมันต่างนะเพราะฉะนั้นภาษาเวลาเรียนภาษาไม่ต้องกังวลเราทำกิริยาการทำกิริยากรรมก่อนเราเข้าใจ我爱你哥哥爱妹妹เมื่อเราเข้าใจโครงสร้างตรงนี้แล้วตัวขยายก็คืออยู่หน้าของตัวสามตัวนี้อย่างเช่นภาษาจีนมีคำ很แปลว่ามาก
คุณธราทิพย์ปิดไมค์ก่อนนะคะ เสียงมันรบกวน
ถ้าสมมติว่าเราใช้ว่า很很แปลว่ามากโอเคบอกว่า很 <coughs> 很爱รักมาก很爱ภาษาจีนก็คือมากรักแต่ภาษาจีนภาษาไทยคือรักมากมากก็อยู่ข้างหลังเหมือนกันเพราะฉะนั้น ever ever ตัวขยายตัวเนี้ยตัวขยายตัวเนี้ยภาษาจีนก็อยู่หน้า verb แต่ภาษาไทยอยู่หลัง verb เห็นไหมเพราะฉะนั้นตัวขยายภาษาจีนคือไว้หน้าทางประธานไว้หน้าทางภาคแสดงไว้หน้าทางกรรมแต่ภาษาไทยก็คือตัวขยายไว้หลังของประธานไว้หลังของภาคแสดงไว้หลังของกรรมนะคนไทยเราทุกคนเราก็สามารถพูดภาษาจีนได้สองคำเนาะก็คือ我爱你你好ใช่ไหมเรามาสังเกตไหม我爱你ก็คือฉันรักเธอ ฉันก็คือ我คือประธานไอ้ก็คือกิริยา ทำหน้าที่ภาคแสดง ระวังตรงนี้นะไอ้คือคำกิริยา ทำหน้าที่เป็นภาคแสดง นี่ ก็คือสรรพนามนี่ทำหน้าที่เป็นกรรม我爱你เราสังเกตตรงนี้นะคำว่าภาคแสดงภาษาจีนเรียกว่า谓语ภาษาไทยเรียกว่าภาคแสดงก็คือว่าต่างกับภาษาอังกฤษ ภาษาไทยกับภาษาจีนอยู่ในระบบเดียวกันแต่ไม่อยู่ในระบบของลาตินภาษาลาตินภาษาของยุโรป ภาษาอังกฤษต่างกันเพราะฉะนั้นเราไม่เรียกว่า verb เราเรียกว่าภาคแสดง เพราะว่าภาษาไทยคุณศัพท์สามารถทำหน้าที่เป็นภาคแสดงได้เหมือนภาษาจีน อย่างเช่นเราบอกว่า อาจารย์หล่อหล่อไหม เป็นดาราหนังนะ
ชื่อแต่
หล่อไหม
รอครับรอ
หล่ออาจารย์หล่ออาจารย์หล่อภาษาไทยนี่มีกริยาไหม คำว่าหล่อตัวนี้คือคุณศัพท์ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ภาษาไทยไม่เหมือนภาษาอังกฤษ ต้องมีกริยา what to do what to be what to have มาช่วยภาษาไทยไม่ต้องคุณศัพท์ทำหน้าที่ภาษแสดงได้ ภาษาจีนล่ะ เหมือนกัน ภาษาจีนที่เราพูดกันอยู่ประจำอยู่ว่า你好你ก็คือเธอ好ก็คือคุณศัพท์ adjective 好ก็คือดี好好好好轰轰好好ก็คือดี好好ก็คือดีเพราะฉะนั้น你好好ก็ทำหน้าที่เป็น ภาคแสดงแล้วทำหน้าที่เป็นวิทยุ ทำหน้าที่เหมือนกิริยาแล้ว เพราะฉะนั้นภาษาจีนเหมือนภาษาไทย ก็คือ คุณศัพท์สามารถทำหน้าที่ภาคแสดงสวัสดีครับจ๊อบ ไม่เจอตั้งนาน
สวัสดีครับ你好老师ครับ
เออภาษาจีนยังจำได้อยู่เนาะ
ครับละเอียดนั่นแหละ
เออลูกโตแล้วเนี่ย你好
ครับ
เคยเรียนมาไหมลูกเคยเรียนภาษาจีนไหม
เคยครับ
อ๋อเรียนอยู่
เคยเรียน เรียนนิดหน่อยครับ
เออดีแล้วดีแล้วเออ เอาแม่ไม่ชวนแม่มาเรียนด้วยล่ะ
และแม่ติดงานอยู่ครับ
เออเออ เออเอาจอเคยเรียนภาษาจีนไหม
เคยเรียนที่มาเอ็ดนะครับคอร์ส <laughs> เบื้องต้น
<laughs> ลืมหมดแล้วมั้งนี่กี่ปีแล้ว10 ปี
โอ้สิบกว่าปีแล้วครับ
โอ
เออ้
10 กว่าปีไม่เจอเลยเนี่ย
เออครับ
เออ
ต้องนัดเจอหน่อยแล้วครับ
แล้วนี่มาโควิดอยู่บ้านเลยเนี่ยเจอผ่านทรงเลยเนี่ย
โอเค
โอเคอ้าวอย่างเช่น你好เมื่อกี้你ก็คือเธอก็คือคุณศัพท์ คือทำหน้าที่เป็นประธาน好好แปลว่าดี นะ好แปลว่าดีดีตรงนี้เป็นคุณนะ
แล้วอย่ามาถามแม่หัวหน้ามันจะดำๆแบบนี้เองจากหน้ามา
好คือคุณศัพท์เนี่ยทำหน้าที่เป็นภาษาแสดงเหมือนภาษาไทยเลยนะก็เหมือนกับว่า我忙แปลว่ายุ่งงานฉันยุ่ง我ฉันยุ่ง我累ฉันเหนื่อยอย่างเนี้ย我好ฉันดีอย่างเนี้ย我帅ฉันหล่ออย่างเนี้ยคุณศัพท์ทั้งนั้นเลยใช่ไหมพวกนี้เป็นคุณศัพท์สามารถทำหน้าที่เป็นภาพแสดงได้เพราะฉะนั้นภาษาจีนที่เราเรียนจริงๆสำหรับคนไทยแล้วเรียนภาษาจีนไม่ยากเลย ถ้าเราเข้าใจโครงสร้างประโยคแบบเส้นตรงแบบนี้ นะ老师เนี่ย老师书ที่เป็นเปิดกล้องตรงนี้อยู่นะเนี่ย老师书กับ老师福เนี่ยกำลังเขียนหนังสือเล่มหนึ่งเขาเรียกว่าภาษาจีนไวยากรณ์รูปประโยคภาษาจีน เพราะฉะนั้นสมัยนี้ตอนนี้เด็กๆเรียนภาษาจีนท่องคำศัพท์มาเยอะแต่ใช้ไม่เป็น และบางทีท่องประโยคไว้แล้วแต่ไม่รู้ประโยคมันแกะออกมาอย่างไงติดต่อจิ๊กซอว์กันอย่างไร ท่องไปใช้ได้แค่ประโยคนี้แต่ว่าต่อใหม่ไม่เป็นแล้ว นะ老师กำลังเขียนหนังสือมาเล่มหนึ่งจริงๆก็คือขยายจากหนังสือเล่มนี้แหละ แต่เอาหนังสือเล่มนี้ออกมาตึงออกมาเฉพาะประโยค อธิบายว่าโครงสร้างประโยคภาษาจีนนะมีกี่รูปแบบแล้วก็ ทุกประโยคจะลิงก์กับโครงสร้างตัวนี้ตัวเดียว ทุกเอาพื้นฐานก็คือโครงสร้างตัวนี้ตัวเดียวบางทีย่อประธานบ้างบางทีย่อตรงนี้บ้างบางทีใส่ question mark บ้างบางทีใส่ full stop บ้างมันจะมีรูปประโยคคำถามบ้างอะไรต่างๆก็ยังอยู่ในโครงสร้างตัวนี้เพราะฉะนั้นการเรียนภาษาจีนอย่าไปกลัวเขา ถ้าเราเข้าใจโครงสร้างภาษาจีนแบบเส้นตรงตัวนี้ประธานกิริยากรรมแล้วก็ตัวขยายก็คือ定状语นะที่ไว้หน้าของประธานกิริยากรรม เมื่อเราเข้าใจโครงสร้างตรงนี้แล้ว เราจะพูดภาษาจีนง่ายเลย เปรียบเทียบยังไงก็เปรียบเทียบกับว่าโครงสร้างตัวนี้ก็คือปืน ก็คือกระบอกปืน คำศัพท์ที่เราเรียนก็คือลูกกระสุน ถ้าเราใส่ลูกกระสุนเข้าไป ปืนนี้แหละเราจะยิงได้มีประสิทธิภาพเลย แต่ถ้าเรามีลูกกระสุนเฉยๆเอาลูกกระสุนปาไปหัวหนอกไม่ตาย เอาปืนไปฟาดเขาขาหักก็ไม่ตายเขาเป็นแค่กระบอกไม้เหมือนเดิมแต่ถ้ามีลูกกระสุนกับปืนใส่ด้วยกันเมื่อไหร่ก็ประสิทธิภาพมันเกิด นัดเดียวตาย
มือถือ
เพราะฉะนั้นท่องคำศัพท์อย่างเดียวไม่พอ เข้าใจโครงสร้างประโยคตรงนี้อย่างเดียวก็ไม่พอ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสองส่วนใส่ด้วยกันประสิทธิภาพเกิดทันที คุณสามารถพูดภาษาจีนได้ทันที โอเค อย่าไปกลัวโครงสร้างตรงนี้ โครงสร้างตรงนี้ทำให้เราเก่งภาษาจีนขึ้นมาทันทีนะ เราค่อยๆเข้าใจเขานะ เพราะฉะนั้นภาษาจีนจะมี主谓宾ก็คือประธานกิริยากรรม อย่างเช่น你好ก็คือประธาน好ก็คือกริยาหลายคนบอกเอ้ย好ไม่ใช่คำกริยา好คือคุณศัพท์คือ adjective ใช่ ภาษาไทยกับภาษาจีนก็คือคุณศัพท์ หรือกริยาทำหน้าที่เป็นภาคแสดง เพราะฉะนั้นภาษาไทยกับภาษาจีนเรียกส่วนนี้เรียกว่าภาคแสดง ภาษาจีนเรียกว่า谓语语ก็คือภาษา谓ก็คือเรียกเรียกประธานกำลังบอกถึงประธานว่าเป็นใคร แสดงถึงประธานทำอะไรอยู่ เขาเรียกว่า谓语นะก็คือ เพราะฉะนั้นคำว่า我爱你สามคำก็คือครบแล้ว我爱你ก็คือประธานกิริยากรรม ถ้า你好มีกรรมไหมคำว่า你好มีกรรมไหม
没有。
ไม่มีกรรม你คือประธาน好คือภาคแสดง ก็คือประธานกับกิริยาคือภาษาไทยเราเรียกว่าภาคแสดงก็ได้ เรียกว่าบวกกิริยาก็ได้นะบวกกิริยา ไม่ใช่คำกิริยานะคำที่เราเรียนเป็นคำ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 นั้นนะภาษาจีนมีอยู่15ประเภท ภาษาไทยก็มีอยู่15ประเภท ก็คือคำนามคำคุณศัพท์คำสรรพนามคำบุพบทคำลักษณะนามคำบอกจำนวนมีตั้งหลายประเภทใช่ไหมทั้งหมดมี15ประเภท แต่15ประเภทนี้เขาจะทำหน้าที่ประธานกิริยาก็คือบวกปะหน้าที่ เราเรียกว่าบวกประธานบวกกิริยา หรือเรียกว่าภาคแสดง หรือว่าบวกกรรม แล้วตัวขยายเราเรียกว่าบวกขยายนาม ภาษาจีนเรียกว่า定语บวกขยายนามเรียกว่า定语定语คือกำหนดว่าประธานเป็นใคร定语ไว้ได้สองที่อีกที่หนึ่งก็คืออยู่หน้าประธาน ก็คือบวกขยายนามขยายกรรม กับบวกขยายนามขยายประธานนะขยายนามก็คือขยายตัวที่เรากำลังพูดถึงอย่างเช่น哥哥爱妹妹พี่ชายใคร 我哥哥
พี่ชายรักน้องสาว
你妹。